ก็ คุณยายก็กวาดได้เหมือนกันนะครับนี่ มาบอกสู้โดนนะพี่ ฮะ เออ ก็ คุณยายกวาดด้วยได้ด้วยเหรอครับ เป็นบางครั้งหรือเปล่า
ก็ทำได้อยู่ตรงนี้นะมันก็เข้า
อ๋อครับผม แต่ก็สั่งได้นะคุณยายว่าไงจู้ด้วยไง ไงไงไงจู้เลยไง ครับผม พวกเราครับช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบครับผม เอาไงควานขัน
<laughs> คุณตา
ต้องรอคุณตาครับผม
คุณตายังไม่มา
คุณตายังไม่มานะครับ คุณตากิต ช่วยได้ไหมนี่คุณตากิต ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ ก็วันนี้เรามาอัปเดตอาการของคุณตาทองใบนะครับ หลังจาก มีเรื่องระทึกมา 2-3 วันแล้วนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งครับ ก็รู้สึกว่ายิ่งนาน ยิ่งแปลก
แปลกขึ้นทุกวันเลยครับ
ๆยิ่งนานยิ่งระแวง
เข้าสามครับทุกวันเข้าสาม
ยิ่งนานยิ่ง คือ2ไม่ได้แล้วนะครับทุกวันนี้ ต้องเข้า3คนแล้วนะครับ ต้องพนักงานถือไม้สอยมดแดงนี่ ต้อง3อันแล้วนะครับ อันเดียวไม่อยู่แล้วครับ ควานขันบอก
อันเดียวไม่อยู่ครับ
นี่นะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> อันเดียวไม่อยู่แล้วนะครับ
ต้องสามครับ แล้วรอคุณตาแป๊บหนึ่งครับ
แล้วตอนเช้าเป็นไงบ้างครับตอนเช้า
ตอนเช้าก็ เกือบจะมาครับมาอยู่ประมาณ91แชะมา91
โอ้ อยู่
อยู่
ไม่ต่อเนื่อง
ไม่ต่อ เช้า
แสดงว่าเขาเตือนแล้วนะ
มาใส่คุณตาเลยนะ
ไม่ได้ใส่ควานขัน
ไม่ใช่ใส่คุณตาเลยตอนเช้า
เนาะทำไมถึงเป็นแต่วันนั้นแต่ผมดูวันนั้น ทำไมออกมาปุ๊บ ตีโค้งเลยเนาะทำไมตีโค้งเนาะ
ตีโค้งใส่คุณตา
ตีโค้งใส่คุณตาครับ
ปีที่แล้วก็ท่านก็คนเดียวก็โดดใส่ท่านทุกวันอยู่ท่านว่า
ครับ ก็เขาเรียกว่า ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ
สงสัยตกหนัก2-3 เดือนแล้วสงสัยจะ เริ่ม
หงุดหงิดหรือเปล่าเนาะ
หงุดหงิดแรง
หงุดหงิดแรงครับ
เข้าเดือนที่3เดือนที่4เดือนที่5น่าจะหาย
ตอนนี้คือ2 เดือนกว่าๆแล้วนะครับนี่ ก็ น่าจะประมาณ3 เดือนแล้วมั้งผมว่านะ3 เดือนหรือ4 เดือนนี่แหละครับ แต่ขมับเขาก็ยังดูไหลมากเลยนะครับนี่ ยังไหลออกแรงนะครับนี่
3 เดือน
คือเขารู้มัน เหมือนกันนะครับนี่ว่า
ถ้าไม่ตกก็เราก็ดูอาการอีก15 วัน
ใช่
เราถึงจะกล้าออก
คือปุ๊บคือหายปุ๊บแล้วนี่เราไม่อันนี้นะครับ เราต้องทิ้งไว้ก่อนนะครับทิ้งระยะไว้ก่อน
ระยะไว้อย่างน้อยก็15 วัน
ครับผม ตอนเช้าก็ผมเดินผ่านก็เต้นใส่ผมเหมือนกันนะครับ ตกใจหมดเลย ดูครับ ตั้งใส่เลยนะครับนี่ โอ้ โยกหัว
มองแล้วตา มอง
ได้ไร ทำให้บีบเลย
เล่นน้ำเย็นมากินเนอะ
แต่รู้สึกว่าเห็นเรามานี่หันหน้ามาทางเราเลยเนาะ
ทักทายเลย
ทักทายเลยครับนี่
เราทักทายเลย
แสดงว่าคุณตานี่คิดถึงพวกเราอย่างแรงนะนี่ ก็คุยให้อย่าตึงเครียดครับผม
เดี๋ยวถึงเวลาตึงเครียดครับ
ครับผมก็คุยให้มีความสุขครับ โอ้ คุณตาพี่หนุ่มเป็นไงบ้างคุณตา พี่หนุ่มเป็นไงบ้างพี่หนุ่ม
คุณตาจะออกงานแล้ววันที่12อ่ะ
ออกได้ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
เป็นไงออกได้ไหม
มันก็เหมือนเก่าที่
มันไปกินเด้อ
วานไม้ไปดูเนี่ยมันกับเปียกๆ
อ๋อแต่ก็น่าจะออกได้
แต่ข้าง อีกข้างหนึ่งมันกับเปียกข้างหนึ่งมันไม่เห็นอะไรเลย
ถ้ามันเปียกไม่ต้องออกหรอกคุณตาอันตราย
อาการก็มันต้องไอ้บี้ล่ะ
พี่หาจำซอเวลาวัน
เดี๋ยวให้กับปั้นเนาะ
แล้วแต่ครับแล้วแต่เลยครับ
แล้วแต่
เวลาไป
ต้อง
เยอะๆทำไง
ควานขันต้องไปเช็คดูสักวันหนึ่ง ต้องให้ควานขันไปดูเพราะว่าควานขันเค
ยอยู่กับเขา
เคยมีประสบการณ์กับพี่หนุ่ม เคยอยู่กับเขาเคยคลุกคลีกับเขาแต่ก่อน
ตามาหลัง
ก็ต้องให้ควานขันแหละ
ถ้ามันออกผมก็ไม่อยากให้ออกหรอกเพราะว่า ผมกลัวเวลาไปเจอเพื่อนถ้าไปเจอเพื่อนเยอะๆนี่
ใช่ครับ
ออกแรง
แต่เพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่ ช้างเยอะนะครับ
ใช่ เดี๋ยวเราถามคุณปู่ลุนก่อนให้ปู่ลุนแกขึ้นไปดูก่อน
ครับผม
ว่ามันแต่มันไม่เปิดรูนะ
ก็มันแค่ซึม
มันก็ไม่ซึมอะไรนะช้างนะมันก็กินหญ้าธรรมดาของมัน มันก็ออกแบบที่เห็นนั่นแหละแค่นั้นแหละทั้งวันก็แค่นั้นแหละทั้งคืนก็แค่นั้นแหละอีกข้างหนึ่งมันก็ไม่มีอะไร
ครับครับ
มันก็บวมนะมันก็ไม่บวมนะแต่โก้นี่หาย
ก็ กู้ไม่ออกเลย
แต่ไปดูเลยนะ เหมือนกับไปดูเลย แต่ถ้าตาพูดว่าก็หยุด
พี่กู้นะ
ครับ มารอให้ไหนบอกมันถอยมั้ง
อยู่ไส
โอ้ยทางมือถอย
ฮะ
เสียวเสียงหายแล้ว
ขี่รถบ่ได้มีหยังดอกอัน
นั่นเลยเนาะ
ครับผม เดี๋ยวเราต้องรอตอนเก็บมูลคุณ มาจากไหนครับรอเถอะ
โอ้ยส่งเขาไปนู่นบ้านสังนู่น
โอ
จันจาอันนี้มันไทย
้
นั่นน่ะโตโตน่ะไปส่องเลย
นี่ นั่น
นะบ่
โอ้ยไทยทำแบบนี้
นะบ่พึ่งโทรศัพท์ในโถ
มาจากไหนครับตา
บ้านสัง
ผมว่าจะพาควานขันเก็บแล้วเมื่อกี้
เป็นไรก็บอกกัน
ดู
ตรงนี้แล้วคุณตา
ถอยเลย
นี่เห็นไหมกวาดออกมาแล้วนิดหน่อยนี่ คุณยายแหละกวาดออกมา
ถอยไป
ยายปวดหามองปวด
งั้นนี่ก็นางจู้ไป
ถอย
ไงหูจะคอนอนก็นางเวียนจูเลยละ
เดินไป
เขาได้จำเอ็มมุดไอ้ที่บ่ค่อยเลยเนี่ยอาจารย์ เขาเดา
มองท้ายกีฬาให้มันเติมเป็ดให้เอง
ผม
ในวันนี้ได้บนเจ อันวางกูมันเนี่ยได้เจ
เอ้ยมองรอ
นี่คืออันตรายกวางกูมันเนี่ย
วอนมองจ่ามองงอยเพชรแล้วก็รออยู่ตอนนี้
ไปเลย นะ เฮ้ย ไม่กวดเว้นไม่กวดวันนี้
พูดชื่อก่อนเจ้าน้อง
อาการมัน
ยกย่องไปวุ้นเอาให้น้ำอ่อนหน่อย
ยังไงไม่รู้อ่ะ กวาดก้อนกวาดก้อนกวาดขี้ออกมาก่อน
เปิดโล่งเปิดทางเลย
เปิดทางหน่อยเคลียร์ก่อน <laughs> ควันเบนเคลียร์พื้นที่ก่อน เหมือนกับว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ครับวันนี้
ที่อยู่ตรงนั้นนะครับที่มาประจำ
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ไอ้ล็อกทั้งไงล่ะ ทำแน่เออมึงจะนอนไว้ละเออ เดินไป
ครับ
เออ เอา
ครับผม ก็อาจจะมีภาพความรุนแรง
เอา
ก็ต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายช้างนะครับ
จะนอนไว้เรา จะไม่รอดละ
เพื่อศึกษา และให้ความรู้เรื่องช้างตกมันนะครับ
รักษา
เพราะว่าเราต้อง กวาดมูลกวาด
เพราะรู้เตอ
ที่หลับที่นอนให้เขาอยู่แบบสบายๆนะครับ อยู่แบบดีๆ
เดิน จะลอยตั้งไงทีฮะ
ไม่ให้เขา สกปรกมากเกินไปนะครับ เราก็ต้อง
เดิน
ทำความสะอาดรักษาความสะอาดนะครับ ดูครับ
เอา
คุณตานี่เตรียมพร้อมตลอดนะครับนี่ เตรียมนะครับนี่เตรียม ควาญขรรค์ก็ ทำเบาที่สุดนะครับ
แน่เอ้ยทางใจจีเถอะคอสลา ทำปีเถอะคอสลาเถอะคุยจิตที่เถอะคอละ แอนแน่เลยบ่
เอเลย
รถได้เฮ้ยเฮ้ย
เคลียร์พื้นที่ครับ คือเราต้องทำสอง
เราจะแม่เจ้าสิ พี่เอ้ย ต่อเลย เดินไป ไป ตัวก็เจ้าน่ะตัวเงินเขา แต่ประตูมองมาคุยมาหนุ่มเนาะ
<laughs>
ไอ้ประตูมองเนาะ
ธรรมดาแล้วครับ ตาตัวใหญ่ครับ
ไอ้ตัวรอด อันมองบอลเก้ให้ที่ละเก้มองจะให้ทำความสะอาดอันมอง
กระโดดมาทีนี่ ชึบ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 เร็วนะครับ ไม่ใช่ไม่ช้าเลยนะครับนี่ เร็วมากเลยนะครับ
อ้าว เอ๊ะ เดินไปเดิน
รถนะครับรถนะครับ
ไปไป
เออ นาทีเขาเจ๊งง่ายนาที
<chuckles>
ท่านมองมุดว่างที่พื้นได้ตู้ต้องว่างเก็บตักมองนะบนมองเป็นให้ตู้
ไอ้เรื่องงานที่รู้ไอ้แต่บินอย่างน้องเนาะ เฮ้ย เออ เอา
ตู้ได้
โอ้โห ดูครับ
ตู้บนนี้แหละไม่ตู้เฮ้ย
ตู้หนูทองหนูบินมาได้ครับตู้รอ
ทำตัวดีๆอย่างนี้แหละครับดีแล้วคุณตา
ทำตัวดีๆอย่างนี้เนี่ยโอ้ลูกหลานชอบตายเลย
ครับผม ทำตัวอย่างนี้แหละ แอบเสาอยู่นั่นแหละไม่ต้องออกมาหรอก
เล่นซ่อนแอบอยู่นั่นแหละ
โน่นหันหน้าไปทางโน้นไม่ต้องหันหน้ามาทางนี้
ไม่แอบเสาอยู่นั่นแหละ
แอบอยู่นั่นแหละ
ครับผมไม่ต้องมาก็ได้แอบเสาอยู่นั่นแหละ
เล่นซ่อนหากันอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ
ไม่ต้องมา
ก็ ดีครับ ราบรื่นครับราบรื่น ราบรื่นราบรื่น
ไป
ก็เป็นแบบนี้ทุกวันทุกวันนะครับคุณตา
โอ้ยเป็นอย่างนี้ทุกวันเด้อ
ครับผม ตีของให้บะบืนอื้อ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย
เจ้าต้องเรียกว่าเรามอง ตัวบอกแม่
<laughs>
อ๋อหู น้ำมักนึง
บนแล้วบนอะไรตา
บนอะไรคุณตา
<laughs>
บนกับ เจ้าพ่อ
เดี๋ยววันหลังให้ขึ้นไปด้วยนุ่มหน่อย
เฮ้ยไปดอกตัวนุ่ม
อาหมอปะละ
ละดูบนแน่บนนี้
หักแกเขา
อืม ครับผมก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เสร็จ
ห้อยดี
ร้อยครับ
เรียบร้อย
เลยห้อยแก้ว
ผ่านด้วยดีครับ
ผ่านครับผ่านดีแล้วครับ ก็สำหรับ
แม่มาลึก
คลิปนี้เรามาผมก็ลุ้นเหมือนกันนะครับผมลุ้นตัวโกงเหมือนกันเลย
เอ๊ะดิ้นคันลึกไอ้ก้งจังไงเหรอ
อืม
ทำมาเด้อ
ครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ฮะ เออ
เบรก
ถ้าทำดีแบบนี้เฮ้ยดิ
เบรก
มีเบรกด้วย
เขาให้รางวัลดีๆเลย
เฮาปุ๊บเบรกปั๊บเลยโอ้เบรกดีมากเลยครับ
โอ้เบรก ดีๆ
เบรก ABS อย่างดีเลยนะครับ
เก็บ
บางทีก็เบรกแตกอยู่
บางครั้งก็เบรกไม่อยู่
เวลาเบรกไม่อยู่ก็จำเป็นแหละเนาะ
<laughs>
ลูกหลานเขาก็จำเป็นเหมือนกันแหละ
ครับผม
เขาก็ต้องเอาชีวิตเขารอดแหละ
ครับผม
ลูกหลานเขาทำไม่ตายหรอก แต่
แต่คุณตาและตาย
คุณตาแหละทำให้ลูกหลานตาย
<laughs> ครับผมก็เสร็จไปด้วยดีครับภารกิจราบรื่นครับ
วันนี้ก็ สำเร็จไปอีกอย่าง
อีกวันหนึ่ง
อีกวันหนึ่ง
ครับผมต้องลุ้นแบบยาวๆเลยนะครับนี่
ต้องลุ้นยาวๆถ้าแบบนี้ไปเขาก็ไม่เจ็บตัว
ครับ ครับผม
ถ้าเขาโดดตะคุบลูกหลานก็ ลูกหลานอดไม่ได้ก็ต้องเอาหน่อย
ต้องมีบ้างเล็กๆน้อยๆ
ต้องมีบ้าง เพราะว่าชาวช้างเขาเลี้ยงช้างด้วยไม่ใช่ให้ช้างเป็นเจ้านาย
ต้องเดินหมากตามเรา
ให้เขาเดินตามหมากเราสิ
ใช่ครับ
ถ้าให้เขาเป็นเจ้านายเราแล้วทำไงเราจะพูดกับเขาได้
ครับผม ครับผมก็วันนี้เอา มูลเก็บมูลคุณตาทองใบมาฝากนะครับก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับคุณตา
สวัสดีคร
คัรับผมสวัสดีครับสวัสดี
บ